สวัสดีครับผมบอยนะครับ Sukjai Antique นะครับ วันนี้ก็จะมี เอามาเสนอนะครับ เป็นพระสมเด็จวังหน้า ลงรักปิดทองทั้งองค์ แต่ไม่รู้ว่าทัน 2411 หรือเปล่า แต่ดูก็เนื้อก็จะแก่งมากๆนะครับ ก็สวยสวยงาม เพราะว่าผมก็จะมีอยู่ไม่กี่องค์ น่าจะมีประมาณได้ประมาณ10 องค์เองนะครับ จากที่คนแก่เขาแบ่งให้มา คนเฒ่าคนแก่ชาวบ้านก็แบ่งให้มา เราก็เอามาราคาก็ไม่ได้แพง แต่เห็นว่าสวยดีก็เอามาเก็บไว้ พอเก็บไว้นานๆมันก็ ไม่ได้เอาไปใช้อะไรไม่ได้เอาไปไหน ก็เลยเอาลองเอามา ให้พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมได้มาชมกันว่าชมบารมีว่าสวย จริงไหม หรือว่า ถ้าอยากจะได้ ครอบครองก็แอดไลน์เข้ามานะครับ ผมก็จะเอามาลงให้ชม ผมมีแค่10 องค์ แต่วันนี้จะมาลงให้5 องค์ก่อน นะครับ องค์แรกนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะครับ หลัง สมเด็จเนี่ยหลังคุด นะครับ สมเด็จหลังคุด ผมก็เคยมีอยู่องค์หนึ่งแต่เป็น7 ชั้น แต่เป็นหลังคุดเหมือนกัน แต่อันนี้ก็สวยแกร่งเนื้อจะแกร่งมากๆครับ นี่องค์ที่1องค์ที่2ก็จะเป็นนี่ฮะลงรักปิดทองเหมือนกัน ก็จะเป็น พิมพ์พระแก้วมรกตฤดูหนาวนะครับ ก็จะองค์จะเล็กหน่อยนะครับ แต่ก็ลงรักปิดทองเนื้อแกร่งสวยครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบๆนะครับ อันนี้ก็สวยมากๆนะฮะ และอีกองค์นึงก็คือจะเป็น ยอดขุนพลนะครับเขาเรียกกันยอดขุนพลหรือเปล่าไม่รู้อันนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็สวยหลังเรียบนะครับ ก็ลงรักปิดทองทั้งองค์เหมือนกัน จะแกร่งเนื้อจะแกร่งมากๆครับ แล้วก็สวยมาก แล้วก็มีองค์นึงองค์นี้ที่ หลายๆคนก็ตามหาก็อยู่ พุทธซ้อน นะครับ องค์พุทธซ้อน หลังเรียบเหมือนกันอันนี้ก็ลงรักปิดทอง อันนี้ผมมีอยู่2 องค์ ไม่น่าจะเกินอย่างละ2 องค์หรอก แต่ทั้งหมดเนี่ยจะมีประมาณสัก10 องค์ได้ นะครับ แต่ก็ให้เช่ากันหลักพัน อันนี้ก็จะเป็นไกเซอร์นะฮะพิมพ์ไกเซอร์ พิมพ์ไกเซอร์ พิมพ์ไกเซอร์นี่ก็ อันนี้ก็มีองค์เดียวนะครับที่ ลงรักปิดทองทั้งองค์นะครับ อันนี้มีอยู่แค่องค์เดียว ทั้งหมดจาก10 องค์เนี่ยวันนี้เอามาให้5 องค์ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาลงมาเพิ่มถ้าท่านสนใจกันนะครับ วันนี้ก็จะลงเอาไว้ที่5 องค์ เพราะว่าลองดูก่อนว่าจะมีคนชอบไหม ถ้ามีคนชอบผมก็จะลง ใน EP 3 EP 4 ต่อไปนะฮะ วันนี้ก็เอา 5 องค์ก่อน นะครับ เพราะว่าลงทีละน้อยๆก่อน เพราะว่า ลงเยอะๆแล้วจะเกรงใจกลัวว่า จะดูกัน จะยื่นเยอะเกินไปนะครับ เอาทีละนิดทีละนิดแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ